เมื่อเดินทางมาถึงเมืองมายันหนุมานอาสาเข้าไปดูลาดเลาก่อนจึงพบนางบุษบามาลีนางฟ้าที่ทำผิดจึงถูกสาปให้เฝ้าเมืองนี้ตามลำพัง หนุมานได้นางเป็นภรรยาแล้วช่วยขว้างนางกลับขึ้นสวรรค์ไป หลังออกจากเมืองมายันทั้งหมดเดินทางพบแม่น้ำกว้างสายหนึ่งหนุมานจึงเนรมิตร่างให้ใหญ่แล้วใช้หางทอดเป็นสะพานให้ไพร่พลข้ามไป จนกระทั่งถึงเขาเหมติรันจึงหยุดพักผ่อนที่ปากถ้ำแห่งหนึ่ง หนุมานองคตและชมพูพานคุยกันว่าจะช่วยพระรามจนกว่าจะสำเร็จแม้ว่าจะต้องตายเหมือนนกสดายุก็ยอม นกสัมพาทีพี่ชายของนกสดายุซึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำได้ยินจึงออกมาถามเรื่องราวแล้วจึงขอให้ทหารทั้งหมดช่วยกันโห่ร้องขึ้นสามครั้งขนจึงงอกออกมามีสีแดง จากนั้นจึงพาหนุมานองคตและชมพูพานขึ้นขี่หลังเพื่อเหาะพาไปชี้ทางให้เห็นกรุงลงกาเป็นการตอบแทน บัดนั้นพญาสัมพาทีตัวกล้าครั้นวานอนขึ้นหลังก็ปรีดาบาทาถีบยอดคีรีเขานั้นก็แตกแยกพังด้วยกำลังฤทธิ์ราชปักษี ครื้นครั่นสนั่นทั้งทาตรีสกุณีบินขึ้นคัดขนา เมื่อเห็นหนทางที่จะไปกรุงลงกามีความยากลำบากหนุมานจึงให้องคตกับชมพูพานคุมไพร่พลรออยู่ที่เขาเหมติรัน ตนจะเหาะไปที่กรุงลงกาแต่เพียงผู้เดียว เมื่อหนุมานแยกกับองคตและชมพูพานที่เขาเหมติรันแล้วก็เหาะไปถึงกลางมหาสมุทรพบกับนางผีเสื้อสมุทรผู้รักษาด่านเมืองลงกา นางจึงเข้าขวางหนุมานและต่อสู้กัน บัดนั้นจึงนางผีเสื้อใจกล้าอ้าปากกว้างใหญ่มหึมาสองตาดังแสงไฟกาดหมายใจจะฆ่าพานารินกลืนกินเป็นภักษาหารก็เพ่นโผนโจรจากชลธารขึ้นไล่รุกรานชิงชัย หนุมานจึงเหาะเข้าไปในปากนางผีเสื้อสมุทรใช้ตรีเพชรแทงไส้แหวะท้องจนนางตายแล้วเหาะต่อไป แต่ด้วยความไม่ชำนาญทางทำให้เลยเมืองลงกาไปที่เขาโสรส พบอาสมของพระนาฏฤาษีหนุมานจึงแปลงเป็นลิงป่าถามหนทางไปเมืองลงกาและขออาศัยนอนด้วย หนุมานอยากลองดีพระฤาษีแกล้งเนรมิตกายใหญ่เต็มศาลา พระฤาษีจึงเสกให้ฝนตกจนหนุมานเปียกโชกร่างจึงหดเล็กลงเพราะความหนาวพระฤาษีสงสารจึงให้มาผิงไฟหน้าศาลา เมื่อหนุมานหลับฤาษีอยากสั่งสอนจึงเสกไม้เท้าให้เป็นปลิงโยนไว้ในสระ รุ่งเช้าหนุมานลงไปล้างหน้าปลิงเสกจึงเข้าเกาะคางหนุมานหนุมานดึงเท่าไหร่ก็ไม่ออกต้องขอให้พระฤาษีช่วยเมื่อพระฤาษีจับตัวปลิงปลิงก็กลายเป็นไม้เท้าหนุมานสำนึกผิดขอโทษฤาษีแล้วออกเดินทางต่อ เมื่อเหาะมาถึงกรุงลงกาพบเสื้อเมืองยักษ์สี่หน้าแปดมือจึงต่อสู้กัน หนุมานตัดคอเสื้อเมืองทิ้งลงมหาสมุทรแล้วจึงเหาะเข้ากรุงลงกาในทันที เมื่อเข้ามาถึงกรุงลงกาหนุมานจึงร่ายมนต์สะกดให้เหล่ายักษ์ทั้งหลายหลับแล้วจึงเข้าไปในปราสาทเห็นทศกัณฐ์หลับอยู่กับหญิงงามบนแท่นเมื่อพิจดูหนุมานจึงรู้ว่าเป็นนางมณโฑหนุมานจึงเข้าไปเที่ยวค้นตามปราสาทองค์อื่นๆแต่ก็ไม่พบนางสีดาแต่อย่างใด หนุมานนึกถึงพระนาฏฤาษีจึงเหาะกลับไปถามได้ความว่าทศกัณฐ์พานางสีดาไปไว้ที่สวนขวัญ หนุมานจึงรีบเหาะกลับมาที่เมืองลงกาอีกครั้งเมื่อมาถึงสวนขวัญก็ซุ่มดูอยู่ห่างๆรอจนกว่าจะค่ำจึงเข้าไปพบนางสีดา ส่วนทศกัณฐ์เกิดความคิดถึงนางสีดาจนทนไม่ได้จึงลงไปหานางในสวนพยายามพูดจาเกลี้ยกล่อมให้นางรับรักแต่กลับถูกนางสีดาด่าว่าอย่างรุนแรงทำให้ทศกัณฐ์ต้องกลับไป บัดนั้น หนุมานผู้ชาญชัยศรีแฝงไม้ลอบดูอสุรีมีความกริ้วโกรธโกรธาตาแดงดังแสงไฟกันมือคันจะใคร่เข็นฆ่า หากเกรงจะเกินบัญชาองค์พระจักราสี่ก่อน แต่ฟังถ้อยคำอสุรีกับพระลักษมีดวงสมรก็แจ้งว่าองค์บังออนไม่อาวรณ์รักใคร่กุมพัน เมื่อทศกัณฐ์กลับไปนางสีดาเกิดความเศร้าเสียใจทอดอาลัยจึงคิดผูกคอตายหนุมานตกใจจึงรีบออกมาช่วยไว้ได้ทันและถวายแหวนกับผ้าสบายเพื่อแสดงตน นางสีดาจึงเชื่อว่าหนุมานเป็นทหารของพระราม หนุมานขอให้นางอดทนรอกองทัพของพระรามก่อนแล้วจึงลากลับออกมา เมื่อหนุมานลานางสีดาออกมาก็เกิดความคิดที่จะลองกำลังเหล่ายักษ์จึงแกล้งอาละวาดหักต้นไม้ในสวนของทศกัณฐ์จนแหลกลานทหารจึงไปแจ้งแก่สหัสกุมารคือโอรสจำนวนหนึ่งพันตนของทศกัณฐ์ สหัสกุมารพากันมาล้อมจับหนุมานแต่ถูกฆ่าตายจนหมดสิ้นทศกัณฐ์จึงสั่งให้อินทรชิตผู้เป็นโอรสออกไปปราบ อินทรชิตแผลงศรนาคบาศเป็นพญานาคไปมัดตัวหนุมานไว้หนุมานก็แกล้งทำเป็นถูกจับเมื่อทศกัณฐ์สั่งให้เพชฌฆาตจับหนุมานไปตำในครกเหล็กแต่หนุมานแย่งสากเหล็กมาได้และตีเหล่ายักษ์ตายไปมากมายทศกัณฐ์จึงสั่งให้นำช้างตกมันชื่อบรรลัยจักรวาลมาทำร้ายหนุมานแต่โดนหนุมานหักคอตาย ทศกัณฐ์เห็นหนุมานมีฤทธิ์มากจึงชวนมาเป็นพวกตนแต่หนุมานมารยาทำเป็นบาดเจ็บสาหัสขอให้ฆ่าตนเสียโดยการเผาทศกัณฐ์จึงแกว่งหอกสุรการให้มีประกายไฟแล้วจุดที่ตัวหนุมาน บัดนั้นคำแหงหนุมานทหารใหญ่ครั้นเพลิงติดขึ้นก็ดีใจวิ่งโผนเข้าในไพชยนต์ เที่ยวจุดปราสาทราชฐานเพลิงการรุ่งโรจน์พยมผล โรงช้างโรงม้าเรือนพลโอลวนไปทั้งธานี โชติช่วงอยู่ในเปลวเพลิงทศกัณฐ์จึงรีบอุ้มนางมณโฑกับนางกาลอัคคีขึ้นบุษบกเหาะออกจากเมืองพร้อมเหล่าญาติไปที่ยอดเขาสัตนา ทศกัณฐ์เมื่อกรุงลงกาถูกเผาจนวอดวายก็ได้ไปเชิญเหล่าเทวดามาเพื่อเนรมิตเมืองให้ตนใหม่เสร็จแล้วจึงจัดให้มีการสมโภชเจ็ดคืนเจ็ดวัน หลังจากที่หนุมานเผากรุงลงกาจนหมดแล้วก็หนีออกมาแต่ที่ปลายหางก็ยังมีไฟติดอยู่ไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่ยอมดับหนุมานจึงไปหาพระนาฏฤาษีพระนาฏฤาษีจึงแนะว่าให้ใช้น้ำบ่อน้อยดับไฟหนุมานคิดได้จึงรีบเอาหางใส่ปากอมไฟจึงดับลงได้จากนั้นจึงทูลลาพระฤาษีเพื่อกลับไปเฝ้าพระราม ขณะที่พระรามเสด็จขึ้นจากที่สงฆ์หนุมานจึงเข้าเฝ้าถวายรายงานเมื่อพระรามได้ฟังก็ทรงกริ้วด้วยความเป็นห่วงกลัวว่าทศกัณฐ์จะพาลโกรธและฆ่านางสีดาเสีย แต่หนุมานทูลว่าตนนั้นแปลงเป็นลิงป่ามิได้บอกว่าตนเป็นทหารของพระรามพระรามจึงงดโทษหนุมานแล้วมอบผ้าที่ชุบสงของพระองค์แก่หนุมานจากนั้นจึงสั่งให้สุครีพจัดทัพเพื่อบุกกรุงลงกา ได้ฤกษ์สุริยันให้ลั่นคองพลไกรโห่ร้องอึ้งมี่ยกจากคันธมาศคีรีกระบี่เยียดยัดกันไปทัพหน้าคลาเคลื่อนตามทิศทัพหลวงแผลงฤทธิ์แผ่นดินไหวทัพหนุนเร่งร้นพลไกรโลดไล่กวัดแกว่งอาวุธ